ฝนตกซ้ำพี่น้องเอ้ย ไม้เด็ดไม้เด็ด มาหอดฝนก็ตก ฝนตกหนักแล้วพี่น้องเอ้ย หาบ่อนดีเพิ่งฝนก่อนอยู่บ่ได้ละ มาหอดฝนก็ตกห่ำไม้งามหลายสภาพไม้พี่น้องเอ้ย หาบ่อนเพิ่งฝนก่อน หาดีอยู่ถ้ำก่อนพี่น้องเอ้ย เอา นี่แหละเพิ่งอยู่นี่แหละ คือสิบ่เปียกหรอก ฝนตกพี่น้อง ฝนตกฝนตก มาหอดฝนก็ตกนี่ บ่ทันได้พอแต้มซ้ำเพิ่งอยู่ถ้ำพี่น้องเอ้ย มีถ้ำให้ ดีฝนหน่อยหนึ่ง นี่ พอได้บ่เปียก ฝนตกฝนตกพี่น้องเอ้ยฝนตก